สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bike Garage อีกแล้วนะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำช่างคนใหม่นะคะ ชื่อว่าน้องต้นนะ วันนี้ช่างมาเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวกรอบแฮนด์นะ เปลี่ยนกรอบแฮนด์เปลี่ยนแฮนด์ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนกระจก อันนี้ก็กระจกของเรานะ สวยงามมากนะคะ นี่เลย วันนี้ช่างมาลูกค้ามาเปลี่ยน3อย่างนะ มาเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนกระจกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวนะ นี่ไง โอ้โหคนนี้ก็ยังอยู่นะคนนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ สวัสดีค่ะ รอ ใครที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาติดตั้งกันได้เลยนะคะ ร้าน Bike Garage จรัญ34นะ หรือว่าจะเข้ามาดูหนูไลฟ์สดได้ทุกวันเลยนะคะ เวลาบ่าย 2ถึง4 โมงครึ่งนะ แต่ว่าช่วงนี้จะไลฟ์ทั้งวันอยู่แหละ ก็ลองเข้ามาดูได้นะคะ วันนี้ก็มาฝากแนะนำตัวเฉยๆนะคะ อันนี้ชื่อน้องต้นนะคะ ส่วนอันนี้พี่กะทิคนดีคนเดิม